สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดี พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนนะคะ อยู่เทิงรถอีกแล้ว พอกันอยู่ไหนอยู่จะเทิงรถ ขอบว่าต้องเดินทางนะคะ อันอยู่บ้านกะเห็นเวียกมันพี่น้องเอ้ยถ้าอยู่บ้านจะไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าอยู่บ้านพักนะคะ คือ ตั้งแต่ตื่นมาเลยพี่น้อง อันกับเขาวนี่สามคาบเช้าเที่ยงแลง เช้าเที่ยงแลงเวียกอัน เวียกบ้านเวียกสวน จังสีดาสวนสีแล้วนะคะแต่แม่อยู่ผู้เดียวกะโอ้ย
นี่สร้างสร้างสร้าง
หลายอย่างแล้วหลายอย่างสวนสีได้มาตำหูก
ช้างกูอยู่ไหนโอ้ช้างกูจะไปไหนเนี่ย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า น้องช้าง สวดสีแล้วเวียกแต่ละอย่างสวัสดีครับน้องมิกสวัสดีครับวันนี้ได้หนุ่มหล่อมาด้วย <laughs> พี่พร เปล่าขนาดเริ่มนี้พี่พรอันไปเหตุงานมา
จวดจวดสายจวด
แล้วงานพอดี เราจึงได้ออกเดินทางนะคะพี่น้องคะ ก็ไปเจอกันที่นาริตะไลฟ์รอบที่42นะคะ ผู้ใดเขากุ้มแล้วก็ได้เบิ้งหลายเทือหลายที่นะคะ ได้เปรียบหมู่ผู้ใดเขาก่อน <laughs> ผู้ใดเขาที่หลังก็ดูย้อนหลังนะคะ ดูย้อนหลังได้ ลูกไส้เพิ่นปิดเทอมแล้วก็เลยอยากมาก็พอกับแม่ว่าสัญญาว่าเบิ้งก็เลยเอามานำนะคะ ตั้งแต่เรียนออนไลน์อยู่บ้านอันจมมาโอ้ยแต่สิเรียนได้ส่ำใดแล้วลูกเอ้ยว่าซั่นแม่แพ้วแล้วว่าเอามาผีนำเป็นหยังผีมีว่าซั่นเอามาอยู่ผีนำเด้อ
กลายเป็นพระเอกหน่อย <laughs> ร้องเพลงบ่ลูก
ก็เลยอัน ทูๆไทยๆไปสั่นละพี่น้องจบป.6 พามาสมัครเรียนโรงเรียนเก่าแม่นั่นล่ะโรงเรียนคู่เมืองเวียดมือมาทายมือพาลูกมาสมัครกะจักว่าอีหยังฟ้าวแบบฟ้าวคัก เอาพาลูกมาสมัครงานแล้วก็ขึ้นไปเฮ็ดเวียกสินะมัน
สมัครเรียน
ฮะ
สมัครงานสมัครเรียนมาเป็นสมัครงาน
เอาเตี๋ยพาลูกไปสมัครเรียน <laughs> เปล่านะมันเวียกก็เลยบ่ได้ถ่ายวิดีโอแบบ บ่อัน น้องชายมาถามว่าได้ถ่ายวิดีโอไว้บ่ล่ะฉันบอกโอ้ผ่านแล้ว <laughs> เพราะว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนเก่าที่จบมานะคะตอนมีเขาเรียนนั่นปีแรกนั้นเป็นผอ.วิชัยตั้งแต่ม.1 ผอ.วิชัยอำไพสงฆ์นะคะ เข้าไปก็ อันรุ่นนั้นเป็นรุ่นที่กีฬาแบบ กีฬาดีกีฬาเด่นเน้นกีฬาโรงเรียนไม่มากีฬาไม่ขาดถ้าอยากฉลาดต้องเล่นกีฬาได้แชมป์กีฬาเกือบทุกประเภทนะคะกีฬาสีได้กีฬาโซนได้แชมป์กีฬาโซนเขาไปแข่งในจังหวัดเกือบทุกอย่างเลยนะคะรุ่นผอ.วิชัยจนว่าเขาอ่อนให้บอกแซวมาสิละกีฬาดีกีฬาเด่นเน้นกีฬา แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปมากนะคะโรงเรียนเปลี่ยนแปลงไปมาก แบบสวยขึ้นเจริญขึ้นโอ้โหพี่น้องสุดยอดนะคะ น้องช้างจะไปไหนอ่ะ ไปทางเดียวกันกับเราแน่ๆเลยชุมพลบุรี อันนี้สี่แยกไฟแดงคูเมืองจ้ะ
เสียงวุ่นวาย
สี่แยกวุ่นวาย ยังไม่แล้วเสร็จ เนี่ยถนนแกกำลังเขตอยู่พี่น้องเอ้ยบ้านได้แล้วเถียนี่กำลังเปิดในสายทางนี้
เล่นตุ๊กเปะนี่นะ
ยังฝนตกกำลังเขากำลังเท
เซเว่นมันก็บ่
หน้าเซเว่น
ผมจะมีความพยายามจะเปิดอยู่นะเซเว่นก็ได้
อุ้ยจังช้าง น้องช้างไปแล้ว โอ้ยเอาง่วงออกมาอันนั้นเนี่ยเอาง่วงออกมาทั้งขา ก็อันนั้นเลยก็ห้าวนี่เลย
ธนาคารบ่แม่นกันเลย
<laughs> โอ้เปียกฝน นั่นแหละค่ะพี่น้องวันนี้ก็เลย เดินทางไป เข้าบ้านพักนะคะ ไปเจอกันนาริตะรายรอบที่42นี้ วันที่19นี้นะคะ พาลูกชายไปศึกษาดูงานประมาณนี้เว้ย <laughs> อยากมาเล่นน้ำอยู่บ้านอันป้าเพิ่นว่า อยากส่วนไปอยู่น้ำอายร้อยเอ็ดโอ้ยไปบ่ได้ดอกสนุกคันแม่นอัน แม่นพ่อกับแม่ไปเล่นไปหัวแต่ละมื้อนั่นแม่นอยู่แต่ว่าคันสิให้ไปอยู่เลยน่ะคือสิเป็นไปได้ยากนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นช่วง เขาเปลี่ยนวัยจากวัยเด็กเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ ก็เลยได้พามานำเดี๋ยวกลับมากะต้องมาเตรียมตัวสอบอีกนะคะสอบเข้า ม.1 แต่ว่าตัวสูงสิทอพอแล้วม.1 นะคะ สาเหตุที่ไม่ได้มาร่วมงาน ขึ้นบ้านใหม่นะคะขึ้นบ้านใหม่นี่ลุย
ว้ายเนาะ
<laughs> หมาเอ้ย
หมาก็ได้
<laughs> หมาบริกรถ ก็เพราะว่า มื้อนั้นต้องพาแม่ไป อันชำระหนี้ตามกฎหมายทั้งธ.ก.ส.ทั้งสหกรณ์นะคะเราก็เสียฌาปนกิจอีก สองหม่อง สองบ่อน <laughs> อันหม่องนึงเป็นชื่อพ่อหม่องนึงเป็นชื่อแม่นะคะ ก็เลย เพราะว่าแม่เราอั่นได้บอกเขาไว้แล้วนะคะได้นัดมื้อเขาไว้แล้วเทิงน้องก็บ่ว่างน้องก็ไปสอนโรงเรียนจั่งซี้นะพอดีกับนี่มาบ้านก็เลยได้พาแม่ไปเรียบร้อยแล้วมื้อนั้น พ่อเลาก็วินเป็นวินมาสองมื้อแล้ว นั่งเล่นอยู่ หน้าบ้านอยู่อั่น แค่เพิ่นนั่นเพิ่นก็ว่าเป็นวินๆแหมยายว่าซั่นวินนั่นนอนลง ยายก็นวดให้ ก็เลย ได้เบิ่งเอาผู้เฒ่าก่อนแต่ก็บอกอันนิลุยอยู่ดอกว่าเดี๋ยวจะมาแสดงความยินดีย้อนหลังนะคะเพราะว่านิลุยเราก็บอกว่าอันผู้ใดสะดวกก็เรียนเชิญนะคะผู้ใดบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังว่าจั่งซี้ก็เลยว่าบ่แม่นว่าสิบ่ไปดอกเพราะว่าก็ต้องติดเฮาก็ติดธุระทางบ้านนะคะก็เลยบอกเลาแล้วล่ะว่าเดี๋ยวจะมาย้อนหลังให้นะคะก็แสดงความยินดีกับนิลุยด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นไอดอลเหมือนกันเนี่ยพี่น้อง เดินตามหลังเพิ่นจะจำได้ว่าสิได้ส่องเพิ่น <laughs> ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงไหนเลยถึงจะเข้าแคนดง <laughs> ก็ออกจากบ้านจ้ะ ก็ออกจากบ้าน เราจะไปฮอดกับทุ่ม2 ทุ่มพุ่นละมั้ง
น่าจะประมาณนี้
สำหรับรอบนี้ก็ มีเพลง ใหม่ส่งเพลง ใหม่ทุกรอบบอสให้ส่งทุกรอบนะคะ เพราะว่า จะเป็นช่วงคอนเสิร์ตนะคะช่วงคอนเสิร์ตแล้วก็ มีโชว์มี story อะไรต่างๆนานานะคะหลายอย่างให้พี่น้องได้ลุ้นอีกตามเคยนะคะ <laughs> ว่าจะมี อะไรให้เซอร์ไพรส์นะคะ กัสนุกสนานกันคือเก่าค่ะนั่นนิงก็มาน้ำกลนนะคะนั่นนิงมาน้ำกล อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่า เมื่อเห็นเราไปส่งอันน้องมิวสิกเราไปส่งน้องมิวสิกไปพาลูกไปเที่ยวมาแล้วอะก็เลย ไปส่งลูกนะคะผู้บ่าวโสด <laughs> โสดลูกติดที่จะตาย <laughs> พาลูกไปเที่ยวหรือมั้งไปหาลูกไปเที่ยวแล้วก็ไปส่งไว้น้ำ ตากับยายนะคะ ก็ดูแลกันไปค่ะพี่น้องค่ะรับผิดชอบกันไปดูแลกันไป มีวันที่18นะคะ18นี่ไปกาฬสินธุ์มาสั่นถามบอสเพิ่นว่าสุเทียเพิ่นจะบ่แบบ ย่านยกเลิกไหมคะย่านงานยกเลิกจังซี่นะก็เลยแชทไปถามบอสว่าวันงานวันที่18ยังอยู่บ่คะแล้วก็บอกว่ายังอยู่จ้าโอเคนะ18ยังอยู่แล้วก็มีเวลาซ้อมแค่ไม่กี่วันนะคะซ้อมสำหรับไลฟ์รอบที่42วันที่19ค่ะต่อกันเลย18อยู่กาฬสินธุ์19อยู่ นาริตาลาอยู่บ้านพักนะคะ ก็มีไลฟ์ สองอาจบ่แน่บอสอาจจะไลฟ์ให้เบิ่งในกลุ่มอีกนะคะวันที่18เพิ่นอาจจะไลฟ์ให้เบิ่งในกลุ่มอีกนะคะแล้วอาจจะได้เปรียบ <laughs> คนเข้ากลุ่มแล้วก็จะได้เปรียบนะคะ ยังมือไปยโสนะคะยังมือไปงานกาชาดยโสบอสแล้วก็ไล่เปิดเลยไล่ให้เบิ่งฟรีนะคะ ไล่สองเพจของเรานะคะเพจ บ่าวอุด เพจของผู้ใหญ่บ้านนะคะ กับอันเพจของหัวหน้าแพ้วนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะพี่น้องคะ จังใด กะฮักแสงทองฟินแลนด์หน่อยๆฮักโดนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การติดตามนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ที่เก่าเขามาอยู่บ้านหลังนี้ก็รู้สึกอบอุ่นนะคะพี่น้องเพิ่นให้การติดตามให้ กำลังใจตลอดมานะคะเราก็เป็นถือว่าเป็นผู้นำที่ดีเลยนะคะพี่น้องคะ เราก็ทำงานนะคะ ให้สมกับที่บอสไว้วางใจให้กับสมกับที่บอสให้โอกาสนะคะ เท่ากับเต็มที่กับงานนะคะ จะทำหน้าที่นี้ ให้สมกับที่บอสวางใจนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ พี่น้องคะคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ โชเฟอร์
จะลากแซงรถพ่วง
กำลังแซงรถพ่วงว่าสัน พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะน้องบิ๊กบ๊ายบายสวัสดีครับลูก
บ๊ายบายน้องมิกบ๊ายบาย